ค่ะ
อยู่สวนนี่แหละ
ไม่ได้มาแต่นานแล้วผิดแปลกไปหลายอย่างเลยนะคะโอ้ยแม้นตั้งแต่ธง <laughs> แม้นตั้งแต่กังหันลมนะคะ
ไม่ได้ไปไหนเลย
อยู่นี่เลยเหรอ
ผู้ใหญ่ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะเพราะ
อยู่นี่แหละ เข้าไปบ้านตอนกลางวันตอนเย็นกับตอนเช้า
อ๋อ
ส่วนมากกลางวันจะอยู่นี่แหละ
อืม
มาออกปลูกผักปลูกอะไร
มันก็น่าอยู่ดิค่อยกับพวกเขาแหละ
ทำงานจอกๆแจ๊กๆกับค่ำแล้ว
อ๋อใช่ปลูกผักนี่ก็ไม่มีไก่มารบกวนเลย <laughs> อยู่ที่บ้านน่ะก้อยนะหาอะไรอ้อมสามีน้ำกลับไปสะเบิดเลย
สวัสดีค่ะ
ก้อยจะร้องไห้
อันนี้ อยู่บ้านพ่อใหญ่นิ่มนะคะ
โอ้โหนะคะ เสร็จเรียบร้อยหมดเลย
ใหญ่นิ่มกกอก
ดูที่พร้อมที่จะปลูกนะคะ นี่ทุเรียน ป้า
นี่อยู่นานะคะ นาบ้านเขาอยู่นู่นข้างใน
โอ้โหทั้งทุเรียน ทั้งอะไร ต้น
ขนุน
อยู่นามาเที่ยว
อันนี้ไม่ใช่อันนี้อะไรเนาะ
ไอ้นี่ต้นขนุนเนี่ย
เออนั่นต้นขนุนต้นมะม่วงแต่นี่ไม่รู้ต้นอะไร
ไอ้นี่ทุเรียน ไอ้นี่พุทรา
ต้นมะไฟ
พุทราเหรอ
กำลังวางท่อนะท่อ
ไม่ใช่มะไฟ อันนี้ไฟเหรอ
อ๋อไม้มงคลอันนั้นนะคะ
ไม้
น้ำเนาะ
อ๋อ
มงคล
ท่อน้ำไปไหนไปนาเหรอ
แต่จะออนแต่ทุเรียนนี่
อืม
ไปไว้ต้น
เดี๋ยว
อืม
เนาะ
กลาง
อืม
โอ้โห
อืม
ทุเรียนต้นนี้ใหญ่มากเลยคงจะราคาแพงนะนี่
ก็ เผื่อคนผ่านไปผ่านมาเขาจะได้แวะ บอกเอายามกลางวัน
ต้นใหญ่ขนาดนี้ค่อยปลูกแค่ต้นเล็กๆนี่ก็โตแล้ว
มีชาวสวนแถวนี้ผ่านไปผ่านมา
เราอยู่กรุงเทพดูแต่คลิปอะไรจะได้ลงมาเนาะไม่ลงมา
มาเห็นตัวจริงๆแล้วตัวเป็นๆแล้วนี่
ว่าไม่ได้เสียค่าไฟ
ค่ะวิว
อยู่ใกล้กับเขามาก
ค่ะลูกนั้นก็ลูกภูเหล็กไฟ
เขาภูเขา
ลูกนี้ก็เขาภูพะพาง
โอ้
จ้ะ ดูสิ พัฒนาการโอ้โห ไม่ได้มาแต่นาน
กอกค่ะ
ค่อยๆทำไป
ไม่ได้มาแต่นานนะคะ
เนาะ
ค่ะ โอ้โห กล้วยด่างก็ขนาดนี้แล้วเหรอ
หน่อยก็จะมาอยู่นี่นะคะ
โอ้โห กล้วยด่างต้นใหญ่แล้วพ่อจิมมี่ยังไม่มาเห็นเนาะนี่เนาะ
ห้องน้ำก็สวยนะคะห้องน้ำ
ลุงจิมยังไม่มาเห็นเนาะกล้วยด่างนะเนาะ
ยังไม่มานานแล้ว
เหรอโอ้โห
แกก็ไปงานของแกเนี่ย
เออ
โอ้มีทุเรียนด้วยนะคะ
โอ้โหมีกล้วยด่างด้วยค่ะนี่ค่ะกล้วยด่างค่ะ อ๋อตอนนั้นมาตัวเล็กยังไม่ออกใบนะคะนี่ออกใบแล้วนะคะโอ้โห คน
ทุกอย่าง
พ่อนิ่มพ่อผู้ใหญ่นะคะขยันมากนะคะ
อย่างที่ปลูก
ทำโอ้โหบ้านไร่ภูหลวงให้เป็นสถานที่เที่ยวสวยงามเลยค่ะเป็นสถานที่เที่ยวได้เลยนะคะนี่เรามาดูข้างหน้ากันนะคะ มาดูข้างหน้านะคะ โอ้โห นี่ค่ะ ตัวนี้คือด้านหน้านะคะ ทองอุไรด้านข้างนะคะจะเป็นประดับด้วยทองอุไรนะคะเหลืองสวยอลามนะคะ นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ นี่ค่ะ บ้านไร่ภูหลวงของพ่อนิ่มแม่ออฟนะคะ บนแถวนี้ก็จะมีผักนะคะ ผักหอมเปรย์ นี่ค่ะ นี่ก็ผักเสริม โอ้ผักแพรวนะคะผักแพรว เอาไว้ใส่ซั่ว อันนี้ก็หอมปลูกจากต้นโอ้ยพริกก็สวยจริงๆนะพริกต้นเท่าไหร่เนาะ โอ้โห นี่ก็ผักเสริมนะคะสาระแหน่นะคะ ผักเสริมสาระแหน่นะคะ ไม่ให้เปลืองพื้นที่เลยโอ้โห นี่ก็หอมต้นหอม มะเขือ นางรักโอ้โห ปลูกเต็มไปหมดเลยเขือก็ปลูกตาม โอ้โห ไม่มีเวลาว่างเลยเนาะทีนี้มาเห็นแล้วว่าไม่มีเวลาว่างเลยมีแต่ทำสวนผักสวนครัว บ้านเราก็เหมือนอยู่ที่บ้านพอย่าหนิงกลับไปนะ อยากจะร้องไห้เลยแหละอยู่ที่บ้านของตัวเองนะคะไก่ ไปกินหมด
อันนั้นต้นอะไรเขาเรียกต้นอะไรอยู่ในนั้น
อะไรนะ
นาป่ะ
ไม่ใช่ นาแต่เขาหว่านอะไรนะเถือกอะไรวะ
ฮะ ต้นอะไรคะเนี่ย
ต้น เทือกหรืออะไรต้นเทือกหรือว่า
อ๋อ
เดี๋ยว
ปอเหลืองอะไรใช่ไหม
เออใช่
เหลืองเหลืองดอกเหลืองเหลืองอะ
ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่
เขาเรียกต้นอะไรมาสุโขทัยปลูกเยอะนะคะเนี่ยต้นเนี้ย
ต้น เออใช่ ต้นเทือกหรืออะไรเนี่ยเทือก
เขาปลูกไว้เพื่อให้ดินมัน
ใช่ ให้ดินมันดี
มีเป็นปุ๋ย
ใช่มันจะเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย
ใช่ นี่ค่ะ
แล้วโอ้โหเวลาออกดอกคงจะสวยน่าดูเนาะมันจะเหลือง
สวยน่าดูเลยเวลาออกดอกจะมาถ่าย
เต็มเลยนะคะ
จะแต่งตัวสวยๆมาเดินชมดอกไม้ถ่ายคลิปเล่นนะคะ
แล้วออกดอกมันจะสวยนะคะ
นี่นะคะ
เขาเรียกว่าปออะไรนะปออะไรนะ
อันนั้นก็คือกองฟางโอ้ยกองฟางนี้เวลาหนาวหนาวนะ เราไปทำ ตูบ เราเรียกว่าไปทำ บ้านในกองฟางนะคะ ทำบ้านในกองฟาง โอ้โห อันนี้ก็มี ที่นอนที่เล่นอีกด้วย โอ้โห เจ๋วๆเลยนะคะ น่าเที่ยว ใครที่มากกอกต้องมาเที่ยวชมบ้านไร่ภูหลวงพ่อผู้ใหญ่นะคะ นี่ค่ะโอ้โห กังหันลมนี้สวยจริงๆนะคะ โอ้โห นี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะ บ้านไร่ภูหลวง ของแม่อ๊อฟ ของพ่ออ๊อฟนะคะนี่ค่ะ ผู้ใหญ่นิ่มบ้านกกอกนะคะ ไม่ได้มาสักนานตื่นตาเลย ถ้าค่อยไม่ได้มาอีกเดือนหนึ่งคงจะตื่นตากว่านี้เนาะก็คงจะนู่นเลยเนาะ
เก็บผักไปกินเลย
<laughs> เก็บผักไปกินเลยนะคะ ถ้าไม่ได้มาอีก1 เดือนได้เก็บผักไปกินนะคะพ่อผู้ใหญ่บอกนะคะ <laughs> นี่ดูสิของฝางก็ช่างสวยเสียเหลือเกินนะคะ ทำพัดอีกด้วยโอ้โห งามแท้ตรงนี้จะปลูกอะไรที่ว่างนี่ ที่ว่างนี้จะปลูกอะไร
เดี๋ยวกระท่อมมาอีก
อ๋อ จะมีที่ตั้งกระท่อมโอ้โหเหลือจองเด้อหนึ่งหลัง <laughs> จองนั่งไลฟ์สดเด้อหนึ่งหลัง <laughs> จองเลย <laughs> โอ้ย มาดูนะคะดูสถานที่นะคะนี่ค่ะคนขยันอ้าวมันก็น่าถ่ายน่าทำเนาะเพราะทำไปก็ภูมิใจไปนะคะเพราะว่าทำอะไรก็ มันดีไปหมดเนาะเพราะว่ามันพื้นที่ก็มันโล่งกว้างนะคะวิวก็สวยนะคะทำอะไรก็ภูมิใจในสิ่งที่ตัวทำนี่ ก็น่าจะทำค่ะเพราะที่ของนี่ก็มันคือทำไปก็เหมือนกับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะคะสวยงามไปเรื่อยๆเลย ก็มีกำลังใจทำเยอะ เหมือนกับย่าหนิงแหละถ้าอย่างนั้นนะ มันก็ไม่ไปไหนแล้วถ้าย่าหนิงก็จะอยู่ทำแต่แถวนี้เหมือนกันนะคะถ้าได้แบบนี้ขนาดอยู่สวนหลังบ้านนิดเดียวก็ยังทำอยู่คนเดียวก็ภูมิใจ ที่ได้ทำ
ตอนนี้ปลูกอย่างแน่
ปลูกผักกาดซอยผักกาดดอกแล้วก็ทุเรียนนี่นะสวนน้อยๆเนี่ยมีทุเรียนมีมังคุด
ลงแปลงแล้วบอก
มีเงาะนะได้กินแล้วนะพ่อผู้ใหญ่ เงาะนะเขาปลูกได้4 ปีปีที่5ได้กินแล้ว1 ต้น แล้วก็ทุเรียนนี่กำลังพี่ได้ ทุเรียนข่อยถ่วมหัวเลยนะ อ๋อ
ก็ไม่ไปไหนแล้วย่าหนิงเอ้ย
นั่นแหละก็ไม่ไปไหนแล้วมีที่ทำแบบนี้มีต้นไม้ปลูกแล้วมีงานทำ
เพราะว่าเราทำมันก็ของเราเนาะ
เนาะแล้วเราก็ภูมิใจด้วยเนาะโอ้
กางเกงย่าหนิงทำมานี่เบิ้งนู้น
นั่นแหละใช่ใช่ใช่ลืมเลย
แม่นอยู่บ่เบิ้งนู้น
แม่น100%
เอาโลด
แม่นข่อยจื้อข่อยว่ามือนั้นเปลี่ยนเสื้อผ้าขอบคุณมากๆที่เก็บไว้ให้นะคะ อันคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ